สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องผักกระเฉดสายบัว จากแหล่งน้ำเปิด สิ่งที่ควรรู้ 1. ที่เกาะของพยาธิใบไม้ พืชน้ำกลุ่มนี้เป็นที่พักพิงหลักของตัวอ่อนพยาธิใบไม้ในลำไส้ ซึ่งลอยมากับน้ำและมูลสัตว์ โดยจะเกาะติดแน่นอยู่ที่ผิวใบและก้าน 2. ฟองน้ำดูดซับสิ่งสกปรก นมสีขาวของผักกระเฉดหรือรูพรุนในสายบัวทำหน้าที่เหมือนฟองน้ำที่ดูดซับไข่พยาธิ สารเคมีทางการเกษตร และโลหะหนักจากแหล่งน้ำขังไว้ในเนื้อเยื่อ สิ่งที่ไม่ควรทำ 1. ห้ามกินดิบหรือลวกสะดุ้ง ห้ามทานสดๆ แกล้มน้ำพริก หรือลวกเพียงแค่วินาทีเดียวเพื่อให้กรอบ เพราะความร้อนที่ไม่ถึงจุดเดือด ไม่สามารถฆ่าพยาธิที่เกาะอยู่ได้ 2. ห้ามรูดลวกๆแล้วปรุงเลย อย่าเสียดายของหรือขี้เกียจ การไม่รูดเอานมผักกระเฉดออก หรือไม่ลอกเปลือกสายบัวทิ้ง เท่ากับคุณกำลังจะกินแหล่งสะสมเชื้อโรคเข้าไปเต็มๆ ข้อแนะนำ 1. ลอกนมและเปลือกทิ้งให้เกลี้ยง ต้องรูดนมสีขาวของผักกระเฉดออกให้หมด 100%และลอกใยหรือเปลือกนอกของสายบัวออก แล้วนำไปแช่น้ำส้มสายชูหรือด่างทับทิม ก่อนนำมาปรุง 2. แกงส้มหรือผัดไฟแรงปลอดภัยสุด เมนูที่ดีที่สุดคือเมนูที่ผ่านความร้อนสูงและนาน เช่น แกงส้ม หรือผัดผักที่ผัดจนสุกจริง เพื่อให้ความร้อนทะลุทะลวงเข้าไปฆ่าพยาธิในก้านผักได้หมดจด หวังว่าทุกท่านเมื่อฟังแล้วจะนำไปปรับใช้กันนะครับ จากที่ทุกท่านฟังแล้ว ถ้าพอได้ประโยชน์ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับ